ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ พบกับผมชัย กุมภวาปี วันนี้ผมมีพระสมเด็จนางพญาเนื้อผงน้ำมันนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ หลังเรียบนะครับ จะมีทั้งหลังเรียบแล้วก็หลังยันอุนะครับเพื่อนๆสำหรับ พระนางพญาเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ จะสร้างขึ้นปี 15 ถึง 18 นะครับ มาดูเนื้อหามวลสารกันใกล้ๆนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ เป็นพระนางพญาเนื้อผงน้ำมันนะครับ คราบขาวๆที่เพื่อนๆเห็นคือคราบน้ำว่านน้ำยานะครับ ตามซอกตามอะไรนะครับ จะเห็นชัดนะครับ เนื้อจะออก มันปูนะครับเพื่อนๆ เนื้อผงน้ำมันจะออกมันปู มีหน้ามีตานะครับ สวยงามนะครับ สังคติชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ นะครับ สวยงามมากนะครับ ดูที่ มือขององค์พระนะครับ มองดีๆนะครับ จะเหมือนก้ามปูนะครับเพื่อนๆ จะเหมือนก้ามปูนะครับ ดูขอบข้างนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นหลังเรียบนะครับเพื่อนๆ จะมีทั้งหลังเรียบแล้วก็หลังยันอุ นะครับ จะมีทั้งเนื้อผงน้ำมัน นะครับ เนื้อผงใบลานเนื้อดินนะครับ เนื้อแดงเนื้อดำนะครับเพื่อนๆ แต่นี้จะเป็นผงน้ำมันนะครับ จะหายากหน่อยนะครับสำหรับผงน้ำมัน เพื่อนๆต้องจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ จำพิมพ์พระให้แม่น นะครับ มีหน้ามีตานะครับเพื่อนๆ สวยงามนะครับเพื่อนๆ นะครับ เพื่อนๆจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ ครับแสงสว่างสะท้อนนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆจำพิมพ์นะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ นางพญาปี 15 ถึง 18 นะครับ จัดสร้างนะครับ โดยปลูกเสกโดยหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตาราม เพื่อนๆดูมวลสารนะครับ ผงน้ำมันนะครับ สวยนะครับ น่าใช้นะครับ เกี่ยวกับเมตตาโชคลาภนะครับ สำหรับพระนางพญานะครับ จะลึกมากนะครับร่องแขนจะลึกมากเพื่อนๆ มีหน้ามีตา มีปากจมูกนะครับ เพื่อนๆเจอก็เก็บได้นะครับ สวยงามนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ